แล้วก็อีกจุดที่2นะครับจะเป็นจุดตรงก่อนจะจบนะครับ เป็นการนับจังหวะเนี่ยตั้งแต่ตรงที่มันเป็นโน้ตสั้น แล้วก็เข้า ตรงเนี้ยมันนับจังหวะยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ครูเกริ่นก็มาก่อนนะ2 3 4ฟังอีกรอบนะครับ2 3 4อีกครั้งหนึ่งรอบสุดท้าย2 3 4